โอ้ฝั่งนี้มันคึกคักมันคึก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 
ครับผม
นั่งตรงนี้เหรอน่ะเขาจะถ่ายไง จะถ่ายให้เป็นคน
ติดกันไหนเอาหัวก็เอาหัวออกมันใกล้อ่ะ มัน
อ๋อนี่ใครเปิดหน้าต่างไว้เนี่ย
เฮ้ยเขาเปิดไว้เขาเปิดไว้
<laughs> รับลม
เขาเปิดไว้เขาเปิดไว้
อืม
จะได้ไม่อึดอัด
อืม
เอาละ กระเช้าแล้วนะ เอาคุยไปเถอะ
ไม่ได้เดี๋ยวความลับรั่วไหล
คุยเรื่องอะไรเรื่องอื่นเนี่ย
เรื่องไม่มีมีแต่ความลับหมดเลย
เออ
มันสร้างอะไรแปลกๆด้วยไอ้กลมๆทื่อๆเนี่ยเป็นปล่องอะ
ปล่องไฟ
เหรอ
มันคงเป็นโรงงานอะไรสักอย่าง
ใหญ่มันสูงอะมันเป็นปล่องที่สูง
อืม ใช่
มีอะไรแม่น้ำเหรอ ไม่ใช่แม่น้ำ
อาจจะเป็นคลองนะ
บอกคลองเข้ามา
เออคลองแยกเข้ามา
อืม อ๋อสระน้ำนี่ไง
อืมสระว่ายน้ำ ใหญ่นะสระว่ายน้ำ park เขาก็สวยดีนะมองจากข้างบน
ฝั่งนี้ไม่มีที่พักเหรอ
มี
มีโรงแรมอ่ะ
มีแต่เราเห็นแล้วเราต้อง
อืม
นั่งรถไอ้นั่นใต้ดิน
เออ
หรือไม่รถไอ้ นะ ฝั่งนู้นสะดวกกว่าต้องอยู่ย่านใกล้ๆกับใจกลางเมือง
เออ คนที่มาพักโรงแรมทางนี้ต้องมีรถ
อืมใช่ถึงจะดี
โอ้อยู่สูงกว่าถนน
ตอนจองก็ต้องเล็งนะว่าเราจะไปไหนมาไหนสะดวกหรือเปล่ามีรถเมล์มีรถอะไรๆให้เราขึ้นหรือเปล่าเนี่ย
อืม
เอาละมาแล้วเรือแม่น้ำไร
ดูทางอินเทอร์เน็ตอาจจะมีคนที่เขาเคยมาท่องเที่ยวบอกโรงแรมไอบิสเนี่ยมีหลายประเทศในยุโรป
มีเออ
และเป็นโรงแรมที่ว่าอยู่ในถิ่นสะดวก
โอ้วันนี้สวย
ก็ โอ้
ไม่แน่เสมอไป
นะ
ไม่แน่เสมอไป
คงจะบางเมืองคงต้องเจอทำเลไม่ดีนะ
ออกไปไกลก็มีแต่มันจะเลือกที่ว่ามีอะไรรถใต้ดินรถเมล์ผ่านนะ
มีรถผ่าน อ่า
ผิดกับไอ้โรงแรม5 ดาว6 ดาวนะบางทีมันไม่ง้อรถใต้ดินรถอะไรนะเพราะคนเขาขับรถมา
คนหรูพวกคนหรูมีตังค์
อืมคนหรูอืม ไอ้บิสพวกหิ้วเป้ไป <laughs> ต้องใช้รถเมล์
เออ ไอ้พวกนั้นน่ะ อันนู้นน่ะยอดแหลมนั่นน่ะเห็นไหมทรงแหลมน่ะสี่เหลี่ยมมันขึ้นแหลม
อืม
โอ้หวาดเสียว
อ๋อมันคลองจริงๆไงตรงนี้เป็นแผ่นดินยื่นมากระแหลมแค่นี้แล้วก็เลี้ยวไปนู่น
เออใช่ เขาก็มีชายหาดเหมือนกันนะ
อืม แล้วเขาก็ทำทางให้ลงมาคนก็มาตกปลาตรงเนี้ยแหลมๆตรงนั้นเนี่ย
อืม
ทำขึ้นนะเนี่ย
อืม
ว้าวมีทั้งเรือทั้งรถทั้งเรือบินผ่านที่นี่เจริญมาก
เห็นตรงไหนเป็นเนิน
ใช่
นะแล้วมี
สนามบินเคยบอกเออ
มีทั้งจักรยานด้วย
มีกระเช้าลอยฟ้าอีก
ข้ามสะพานโดยกระเช้าก็ได้
ตอนนี้กำลังข้ามแม่น้ำไรน์โดยกระเช้าลอยฟ้า
อ่า
มา
กรุงเทพน่าจะสร้างมั่งนะ
มาได้ครึ่งทางแล
ก็มีคนอยากจะส้ร้างเหมือนกันแหละเสร็จแล้วว่าทุนสูง
ว
เออทุนสูง
ถ้าสร้างก็มีคนนั่ง
อืม
คนบ้านนอกก็มานั่งกันเพียบ
นี่คือถนนเอาโตบาน ไปเมืองอะไรก็ไม่รู้
ไอ้ตรงกลางอ่ะ มันเป็นเชือกตลอดเลยแสดงไอ้เชือกนี่ต้องแข็งแรงมากเลย ใช่ไหม
แล้วเขาจะทิ้งช่วงใช่ไหมกระเช้านี้กับกระเช้านั้นนะ
ยาว อืมไม่ให้ชนกัน
มาทิ้งช่วงไว้
เพราะว่าเวลาไอ้กระเช้านี้มันดึงให้เชือกหย่อนถ้าเรามาใกล้กันมันก็จะวัดปุ๊บ
อืม
มาชนกันเลยเพราะว่ามันหย่อนลงมา โดยเฉพาะช่วงกลางเนี่ย
อืม
ต้องทิ้งช่วงนั้นจะวิ่งตาม
ตรงนี้วิวดีตรงนี้วิวดี
มีเรือท่องเที่ยว
เรือ วิหาร กระเช้าเปล่า คุณ
สะพานพุทธ <laughs> เห็นสะพานพุทธ
เห็นสะพานพุทธ
ไอ้เจี๊ยบเขาบอกเคิร์นในเมืองโปรดของเขา
เออจิ๊บชอบเคิร์นอยากอยู่เคิร์น
มันไม่ร้อนไม่หนาวจัด
เออใช่
แล้ว ถ้าอยู่ในเมืองอาหารการกินหาง่าย
เออ เนอะเลสเออ restaurant เขาเยอะ
อาหารก็ถูกกว่า
แล้วราคาก็
ถูกกว่าที่แฮมเบอร์กใช่
ราคาไม่แพงมาก
เอสซิมาเขาก็บอกเพราะว่าไอ้ของที่นี่ถูกกินของกินถูกกว่าที่แฮมเบอร์ก
เออ ฮัมเบิร์กแพงเบอร์ลินแพงที่สุด
เบอร์ลินแพงกว่า
เบอร์ลินแพงสุด
แพงที่สุดเท่าที่เคยเห็นมาเดี๋ยวขอชมสะพานพุทธหน่อย
มีรถ
สะพาน
รางวิ่ง
มีรถรางวิ่งใช้รถรางวิ่งนั่นคือสะพานคู่รักที่เอากุญแจมา
ผ่านด้วย เออมาคล้องเอาไว้
หัวคล้องเอาไว้หาอะไรก็ไม่รู้แล้วเรากำลังจะถึงแล้ว เอาเจียวไหมคะลงแล้วลงแล้ว คนอื่นไม่เห็นในกล้องเห็นกำลังลงเดี๋ยวชนแน่ๆ
มันลงลาดเหมือนกันนะ
อืม
เออมันมีเสาแค่สองเสานอกนั้นเชือกหมดเลย
ขอบคุณที่อุตส่าห์ชมจนจบ
และไอ้ธงนะโคคาโคล่านะโฆษณาโคคาโคล่า
คน โฆษณาใช่
โคคาโคล่า
เออ
เราก็เรียกว่าธงชาติหรือธงสำนักอะไร
ไม่ใช่โคคาโคล่า
เอาไปธงโคคาโคล่าเอาละ หมดระยะแล้วครับลงได้ วงเวียนใหญ่ ลาตรีสวัสดิ์ ไอ้หนุ่มมาเปิดแล้วตึ้ง